วัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
ภูสิงห์คลองสวนพลูรีสอร์ทครับ
เป็นไงบ้างครับไฟต์นี้
ก็เต็มที่ครับ ตาม step เลยครับ
ทำไมขาดกว่าเก่ามันมันยังไงเราวางแผนมาไง
ก็ป๋าเขา train ให้ครับ
เห็นไหม
ครับ
อาวุธไหนที่คิดว่าเอาน้องเขาอยู่แล้ว
แข้งขวาครับ
แข้งขวา
ครับ
แล้วยกไหนที่น้องมั่นใจแล้วว่าเริ่มจะชนะครับ
ยกสามครับ
ได้อะไรลูก
ได้แข้งครับ
ได้แข้ง
แล้วก็วงในจับรู้รู้เลยครับว่า เอาอยู่
เออเหมือนที่พูดไว้ก่อนเกมนะว่าจะกินกันที่ไหนแล้วเห็นเราโดนหมัดมีอาการ
ครับ ครับ ไม่ไม่เป็นไรครับ
อ๋อโดนหมัดแต่ไม่เป็นไร
ครับ
ถือว่าพอใจการชกไหม
พอใจครับ ไปนี่เต็มที่ครับวันนี้
มี เต็มที่
ครับ
มีอะไรที่น้องคิดว่าพอใจในตัวเอง
ก็แข้งขวา
แข้งขวา
ครับ
มีต้องปรับปรุงนี่ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ลูกขวางครับ
ขวางหน้า
ครับ
ก็เราแก้ได้เนี่ยวันนี้
วันนี้ห่อเลย
แต่อยากให้ดีกว่าเดิมใช่ไหมครับอ่ะมีอาชีพไหมลูกวันนี้
ครับ ครับ ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ครับ
ไฟต์ต่อไปมีเป้าหมายว่าอยากแก้มือกับใครอะไรบ้าง
ตามโปรโมเตอร์เลยครับ
ตามโปรโมเตอร์ได้เลยนะโอเคครับอ่ะวันนี้ก็ทำได้แล้ว
ครับ ครับ
อยากขอบคุณใครบ้างครับ
อยากขอบคุณป๋าครับที่ช่วย train ให้ผมครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้ก็ชนะได้แล้วครับขอบคุณครับโอเค
ครับ